สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาสิงห์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ให้กับคนที่ท่านรู้จักหรือเกิดในราศีเดียวกันกับท่านให้เขาได้รับทราบล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์มาฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน โชคลาภสุขภาพความรักนะคะจะบอกให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าในช่วงระยะเวลานี้เลยทีเดียวค่ะทุกเรื่องนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกท่านค่อนข้างที่จะโชคดีพอสมควรนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะ ไหวพริบดี ไอเดียดีๆจะเกิดขึ้น ที่สำคัญช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่นิ่งนะคะ ควบคุมอารมณ์ได้ดี ใจร้อนแต่ควบคุมควบคุมอารมณ์ได้ดีมาก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัว อาจจะเนื่องมาจากว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านกำลังซุ่มทำงานบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้อาจจะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัว หรือได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานบางอย่างซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้นะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานพอสมควร ขยันทำงานเก่งผลงานออกมาดีมีความรับผิดชอบสูง ในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในที่ทำงานนะคะจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้รับผิดชอบงานใหม่ๆซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ผิดรับผิดชอบหรือบางท่านจะมีการรวมทีมรวมกลุ่มชั่วคราวเพื่อทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์และท่านก็จะเป็นผู้นำในการทำโปรเจกต์นั้นๆด้วย ชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะน่าอิจฉานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยตามปกติเพราะว่าสิ่งที่ท่านจะได้ทำหรืองานที่ท่านจะได้รับผิดชอบ ท่านมักจะ เป็นผู้ที่อยู่เหนือคนอื่นเสมอ หากทำงานเป็นกลุ่มท่านก็จะเป็นผู้นำกลุ่มเป็นผู้เป็นหัวหน้านะคะเป็นผู้ที่คอยควบคุมคนอื่น หรือหากท่านได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์ใดก็ตาม จะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะละเอียด นะคะคือพูดง่ายๆเป็นโปรเจกต์ที่มีความสำคัญ ต่อหน่วยงานหรือองค์กรที่ท่านทำงานอยู่และเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงานนั่นเองนะคะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์การงานของท่านนั้น ถามว่าประสบความสำเร็จไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จนะคะสิ่งที่ท่านกำลังซุ่มทำอยู่อีกไม่ช้าท่านจะได้ลงมือทำอย่างแน่นอนในไม่ช้าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานด้วยจะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นดีใจเกี่ยวกับการทำงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกดวงชะตาการทำงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะงานหนักงานเหนื่อยแต่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น ที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะคำพูดคำจาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นหากท่านได้พูดคุยหรือว่านำเสนอสิ่งใดไปก็ตามมักจะมีคนนั้นยอมปฏิบัติตาม พร้อมที่จะเปิดทางให้ท่านได้ลงมือทำโปรเจกต์นั้นๆนั่นเองนะคะหากท่านตั้งใจว่า อยากจะชวนใครสักคนนึงมาร่วมงานกับท่านอาจจะเป็นรับจ็อบร่วมกันรับงานพิเศษร่วมกันเขาก็จะเห็นดีเห็นงามไปด้วยกับท่านคือพูดง่ายๆท่านค่อนข้างที่จะเอาคนอยู่นะคะคุมคนได้ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยมีความแตกแยกในหมู่คณะเพราะว่าท่านจะมีวิธีจัดการกับบุคคลเหล่านี้ได้ดีมีคนขัดแข้งขัดขาหรือไม่มีตามปกติแต่เขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้ มีคนทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหไหมมีแต่ท่านค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะคือพูดง่ายๆมีเรื่องหงุดหงิดนะแต่ท่านจะกำหมัดได้ไว นับหนึ่งถึงร้อยเดินหนีท่านจะเป็นอารมณ์อย่างนี้คือพูดง่ายๆไม่วุ่นวายเรื่องของคนอื่นแล้วก็ ไม่ให้อารมณ์ ทำลาย ท่านเองนะคะคือพูดได้ง่ายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นมีสติมากขึ้นนั่นเองค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็บางครั้งก็ปากไวเหมือนกันนะให้ท่านระวังคำพูดนิดนึงด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นเงินค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงที่จะมีรายรับพิเศษพิเศษเพิ่มเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินค่ะ เช่น เป็นช่วงที่ท่านใดที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำท่านก็จะมีเงินพิเศษเข้ามา หรือหากทำงานทำงานประจำเพียงอย่างเดียวไม่มีรายรับไม่มีอาชีพเสริมจากช่องทางอื่นๆเลยนะคะ ท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่หรือจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองหรืออีกลักษณะหนึ่งท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินเกิดขึ้น เจรจาต่อรองผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะการเงินไม่น่าเป็นห่วงค่ะในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง และที่สำคัญการเงินที่ท่านนั้นได้มาในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็มักจะเกิดจากความสามารถของตัวท่านเอง เรียกได้ว่า ความคิดของท่านในช่วงระยะเวลานี้คิดอะไรออกมามักจะเป็นเงินเป็นทอง การพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองค่อนข้างที่จะ ควบคุมการใช้จ่ายได้ดีพอสมควรถามว่าค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้นอกจากรายจ่ายประจำที่ท่านต้องจ่ายเป็นประจำอยู่แล้วจะมีรายจ่ายพิเศษเข้ามาไหมรายจ่ายพิเศษในช่วงระยะเวลานี้มีเข้ามานะคะแต่ว่าจะหมดเงินไปกับคนรอบข้างหมดเงินไปกับการพบปะผู้คนกินเลี้ยงสังสรรค์หรืออาจจะหมดเงินไปกับการซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนรอบข้างก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านนั้นไม่น่าเป็นห่วงค่ะมีข่าวดีๆเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นแต่ว่าเงินที่ท่านจะได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะยังคงเกี่ยวพันกับงาน ท่านใดที่เป็นนักลงทุนถามว่า ลงทุนได้ไหมลงทุนได้นะคะท่านมีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง ลงทุนได้แต่ว่า ให้ท่านจับตาการลงทุนให้ดีๆ สำหรับท่านใดที่คิดว่าถาม มีความคิดว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านจะมาจากงานมาจากการพูดคุยการติดต่อสื่อสารถ้าท่าน ติดขัดมีปัญหาอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครให้ท่านเข้าไปพูดคุยนะคะจะประสบความสำเร็จอยากผ่อนผันหนี้สินก็จะประสบความสำเร็จหรือแม้แต่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด เจรจาซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จพูดจาเป็นเงินเป็นทองค่ะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะโชคดีพอสมควรนะคะด้านความรัก ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงคนโสดนะคะท่านจะได้พบเจอกับคนใหม่ๆที่ท่านนั้น คนโสดเอาแบบนี้ดีกว่าช่วงนี้นะคะค่อนข้างมีเสน่ห์หากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไงก็อย่าเพิ่งไว้ไว้เนื้อเชื่อใจเขามากอย่าเพิ่งไปไหนมาไหนด้วยกันให้ค่อยๆศึกษากันดูใจกันไปก่อน แต่ว่าบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็ไม่ค่อยที่จะโฟกัสเรื่องความรักหรอกเพราะว่าท่านจะไปโฟกัสที่การทำงานหาเงินมากกว่านั่นเองนะคะ และต่อมาในช่วงระยะเวลานี้สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ท่านใดที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วชีวิตคู่ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านและคู่ครองอาจจะต้องห่างๆกันนิดนึงไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักเนื่องจากว่าต่างคนต่างก็มีภารกิจส่วนตัวงานยุ่งทั้งคู่แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้ สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงนะคะ สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆระมัดระวังการ ดื่ม น้ำเอ่อคือพูดง่ายๆให้ระมัดระวังอาหารการกินเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะระมัดระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารจะเดินทางไปไหนมาไหนจะทานอาหารดื่มน้ำก็ดูที่สะอาดถูกสุขลักษณะนิดนึงนอกนั้นไม่มีปัญหานะคะด้านการทำบุญหากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นนะคะช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือ หากท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็ตามท่านสามารถทำบุญได้เลยนะคะแต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะช่วงนี้ทำบุญขึ้นนะคะขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ